ฮะ อยากกินนม อยากกินขนมเหรอ หืม อยากกินขนมเหรอ Yes mama อยากกินขนมนะมาม่า อร่อยนะขนมเนี่ย อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆขนมเนี้ยน่ะ อยากไหม อยากกินไหม บอกกิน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  อ๋อ อยากกินมากเลยเหรอ มากมากเลย มากมากเลย โอ้ยเนาะอืม มาม่าเอ้ย I love you Say I love you โอ้ยไม่พูดเหรอ มาม่าเอ้ย I love you อยากกินอะไร ฮะ อยากกินนม อยากกินขนมเหรอ หืม อยากกินขนมเหรอ Yes mama อยากกินขนมนะมาม่า อร่อยนะขนมเนี่ย อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆขนมเนี้ยน่ะ อยากไหม อยากกินไหม บอกกิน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  อ๋อ อยากกินมากเลยเหรอ มากมากเลย มากมากเลย โอ้ยเนาะอืม มาม่าเอ้ย I love you Say I love you โอ้ยไม่พูดเหรอ มาม่าเอ้ย I love you.